สวัสดีครับอ้าวครับผมจะมาอัพนะครับ สูตรหวยชุดสองตัวบนนะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนเก่า หรือว่าคนใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือคนเก่าเขาขอมาก็คืออยากจะได้ ดูคลิปเก่า ของสูตรสองตัวบนเนี่ยอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยมันไม่เข้านะครับ ก็อยากจะดูว่างวดนี้มันจะเข้าอีกไหม ก็เลยต้องมาอัพให้ดูนะครับ ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า ถ้าเกิดว่างวดนี้มันไม่เข้าอีก ก็อยากจะให้เปลี่ยนสูตรได้เลยนะครับ เพราะว่าสูตรนี้จะกลายเป็นสูตรแตกทันทีนะครับ คือจะไม่เข้าแล้วนะครับ หรือถ้าเกิดกลับมาเข้าอีก มันก็จะไม่เข้าแบบต่อเนื่องนะครับอ่า เข้าแล้วก็หลุดเข้าแล้วหลุดตรงนี้คือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนสูตรนะครับถ้าเกิดไม่เข้าสองงวดติดนะครับอ่า ครับมาดู กันเลยนะครับสำหรับคนคนใหม่นะครับ ก็อยากให้ดู ว่าที่มันผ่านมาเข้าลักษณะแบบไหนนะครับ โอเคนะครับอ่า มาดูกันเลยนะครับ นี่ วันนี้นะครับที่คำนวณได้หกศูนย์นะครับสองตัวบนนะครับสำหรับสองตัวบนนะครับ หรือสองตัวท้ายวันที่หนึ่งนั่นเองนะครับ วันที่สิบหกเดือนสี่นะครับ สองตัวท้ายของวันนี้ออกอะไรครับออกหกศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เข้านะครับพอคำนวณได้หกศูนย์นะครับ เข้าแบบตรงๆนะครับอ่ามาดูวันนี้กันบ้างนะครับ วันนี้คำนวณได้หกหกนะครับอ่างวดต่อไปออกอะไร งวดวันที่สองเดือนห้านะครับอ่า ของสุดท้ายของวันที่หนึ่งออกหกหกอ่าเพราะฉะนั้น งวดนี้ก็เข้าแบบตรงๆนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ อ่า มางวดนี้กันบ้างนะครับคำนวณได้สองหนึ่งนะครับ งวดต่อไปออกอะไร ดูกันเลยงวดต่อไปงวดที่สิบหกเดือนห้านะครับอ่าวันที่หกเดือนห้า สองตัวท้ายของวันที่หนึ่งออก สองหนึ่งอ่าเพราะฉะนั้นงวดนี้ก็เข้าแบบตรงๆนะครับอ่า มาดูกันบ้างนะครับวันนี้คำนวณได้แปดหนึ่งนะครับ งวดต่อไปออกอะไร งวดที่สองเดือนหก สองตัวท้ายของวันหนึ่งออก แปดหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เข้าแบบตรงๆนะครับมา มาดูวันนี้กัน วันนี้คำนวณได้สองสี่นะครับสองสี่ ต่อไปออกอะไร งวดที่สิบหกเดือนหกนะครับ สองท้ายของวันหนึ่งออกสี่สองอ่าวันนี้ ไม่เข้านะครับแบบตรงๆแต่เข้าแบบตัวกลับนั่นเองนะครับ อ่ามาดูวันนี้กันบ้าง วันนี้ นนได้สี่เก้านะครับสี่เก้าชุดชุดสี่เก้าที่เข้านะครับอ่างวดต่อไปออกอะไร งวดถัดไปงวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับสองท้ายของวันหนึ่งออก สี่เก้าอ่าวันนั้นวันนี้เข้าเข้าแบบตรงๆนะครับอ่า อ่าดูวันนี้กันบ้างอ่าว่างเปล่าไม่มีวงไว้แสดงว่า ไม่เข้าใช่ไหมครับ อ่าก็ถึงตรงนี้ก็อยากจะบอกว่า สูตรหวยทุกสูตร ไม่สามารถจะเข้าได้ตลอดไปนะครับอ่าเพราะฉะนั้นการดูสูตรหวยต้องใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับ โอเคนะครับอ่า ดูกันเลยนะครับ งวดวันที่สิบหกเดือนเจ็ด สองท้ายออกศูนย์เจ็ดอ่า เพราะฉะนั้นงวดนี้ไม่เข้าใช่ไหมครับนี่ อ่างวดนี้ได้คำนวณได้อะไร คำนวณได้เจ็ดเจ็ดนะครับอ่าเจ็ดเจ็ดงวดต่อไปออกอะไรครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับสองตัวท้ายออก เจ็ดเจ็ดนะครับอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เข้าแบบตรงๆนะครับนี่เจ็ดเจ็ดนะครับ วันนี้ได้คำนวณได้อะไร คำนวณได้หกสามนะครับได้ชุดหกสามนะครับอ่าที่เข้านะครับ แล้วงวดต่อไปมันออกอะไรครับ งวดวันที่สิบหกเดือนแปดนะครับ สองตัวท้ายของวันที่หนึ่งออกหกสามนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นงวดนี้ก็เข้าแบบตรงๆนะครับอ่าเข้าแบบตรง มาดูงวดนี้กันบ้าง คำนวณได้อะไรครับ ได้เก้าสี่นะครับที่เข้านะครับอ่างวดต่อไปออกอะไรล่ะ งวดต่อไปงวดที่หนึ่งเดือนเก้านะครับ สองตัวท้ายของวันหนึ่งออกเก้าสี่เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็เข้าแบบอ่าตรงๆนั่นเองนะครับเห็นไหมครับ อ่า งวดนี้กันบ้างนะครับงวดนี้ได้อะไรครับได้แปดสี่นะครับได้แปดสี่งวดต่อไปออกอะไร อ่างวดที่สิบหกเดือนเก้านะครับออกอะไรนะงวดหกเดือนเก้า งวดที่สิบหกเดือนเก้าสองตัวท้ายของวันหนึ่งออก สี่แปดนะครับสี่แปดแต่เราคำนวณได้แปดสี่เพราะฉะนั้น วันนี้ไม่เข้านะครับแบบตรงๆแต่เข้าแบบตัวกลับนะครับอ่า อ่าวันนี้คำนวณได้อะไรครับสองห้านั่นเองนะครับที่เข้านะครับ สองห้านะครับ ที่เห็นว่าเป็นแบบนี้อย่างนี้คนใหม่ๆก็ รู้นะครับว่านี่คือ อัพมาก่อนหน้านี้ก็คือ มันเข้านะครับ งวดที่หนึ่งเดือนสิบนะครับสองท้ายของวันที่หนึ่งออกสองห้านะครับอ่า นี่ จุดจุดต่อห้างเรานะครับเข้าแบบตรงๆนะครับอ่า วันนี้ล่ะ โดนได้สามศูนย์นั่นเองนะครับสามศูนย์ อ่างวดต่อไปออกอะไรล่ะ งวดวันที่สิบหกเดือนสิบออกอะไร งวดที่หกเดือนสิบนะครับ วันหนึ่งออกสองอ่าสองท้ายของวันหนึ่งออกสามศูนย์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็ เข้าแบบตรงๆนั่นเองนะครับงวดวันที่สิบหกเดือนสิบนะครับ สองตัวท้ายของวันหนึ่งออกสามศูนย์นะครับ อ่า มาดูงวดที่ผ่านมากันเลยนะครับ ไม่ได้วงไว้แสดงว่าเป็นไงครับ ไม่เข้านั่นเอง <laughs> นะไม่เข้าครับ เออกันไปตามๆกันนะครับตรงนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่า ให้นำไปเป็นแนวทางนะครับเพื่อซื้อลอตเตอรี่นะครับเอาไว้แบบลุ้นงวดต่องวดนะครับ มันหัวใจสูบฉีดเล่นนะครับ มันตื่นเต้นเล่นเล่นนะครับเพราะว่าถูกมานี่มันคุ้มเลยนะครับ ถูกมานี่คือสมมติถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็จะได้หกล้านเลยนะครับ ต่อหนึ่งคู่นะครับ อ่ามันคุ้มกว่ากันเยอะนะครับ และไม่ติดนิสัยการเล่นด้วย <laughs> นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะนำไปเล่นอย่างอื่นอันนี้ก็บังคับกันไม่ได้นะครับแต่ผมสนับสนุนให้ ซื้อหวยรัฐบาลไทยอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับนี่งวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ วันที่หนึ่งออกสามหกหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งนะครับอ่ามีไหม หนึ่งหนึ่ง ไม่มีนะครับว่างเปล่า ดังนั้นวันนี้ ไม่เข้านะครับอืม อ่ามาดูสำหรับคนใหม่กันด้วยนะครับคนใหม่ ดูวิธีการคำนวณด้วยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ถ้ามันเข้าอีกก็จะได้นำไปใช้ได้นะครับ อ่า หลักการนะครับการหาหลักสิบนะครับให้ใช้นะครับ หลักสิบของวันที่หนึ่ง ของวันนั้นบวกกับหลักหน่วยของวันที่หนึ่งของวันนั้นนะครับ อ่าบวกได้เท่าไหร่นะครับ ให้มาวางไว้ ตรงตัวหน้านี่เป็นตัวหลัก จะหาตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่บวกกับตัวหลักตัวเนี้ยให้ได้เท่ากับสิบนะครับมาหนึ่งตัว หลังจากนั้นก็ให้บวก เพิ่มแต้มไปอีกหนึ่งแต้ม หนึ่งตัวก็จะได้เป็นตัวเด่น สามตัวนะครับอ่า วางไว้หลักสิบนะครับ ส่วนจะหาหลักหน่วย ให้ใช้หลักแสนของวันที่หนึ่งนั้นของวันนั้นบวก กับหลักหน่วยของวันที่หนึ่งวันนั้นนะครับบวกกัน แล้วเท่าไหร่ให้นำมาวางไว้ตรงกลางนี่ แล้วนับลดแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งตัว กับนับเพิ่มแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งตัว ก็จะได้ตัวเด่นสามตัวครับวางไว้หลักสิบต่อการเข้าชุดนะครับมา ดูตัวเลขกันเลยนะครับ หลักสิบของวันที่หนึ่งของวันนี้นะครับก็คือ หนึ่งนั่นเองนะครับหลักหน่วยก็คือหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับอะไรครับ ได้เท่ากับสองนั่นเองนะครับอ่า สอง บวกกับแปดก็ได้เท่ากับสิบใช่ไหมครับอ่า แปดนะเพิ่มแต้มหนึ่งแต้มก็คือเก้านะครับ มีสองมีแปดมีเก้ามีสามตัวนี้ครับ เป็นตัวเด่นของหลักสิบนะครับ อ่า ตัวหลักหน่วยการหาหลักหน่วยก็หลักแสนคือสามใช่ไหมครับ บวกกับหน่วยของวันที่หนึ่งก็คือ หนึ่งนะครับสามบวกหนึ่งได้กับอะไรครับ อ่าได้กับสี่นั่นเองนะครับนี่ อ่า สี่นับลบแต้มก็คือสามใช่ไหมครับอ่านับเพิ่มแต้มหนึ่งแต้มก็คือห้าครับ มีสามมีสี่มีห้านี่ครับวางไว้หลักหน่วยนะครับอ่าเราการเข้าชุดนะครับ เราก็มาเข้าชุดกันเลยนะครับเข้าชุดแล้วก็จะได้ นี่เลย นะครับครบชุดแล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับนี่ หมดเก้าชุดนะครับเห็นไหมครับ อ่าเก้าชุดเลยนะครับ เก้าชุด นะครับ เก้าชุดนี้นะครับ ให้นำไปเป็นแนวทาง เพื่อซื้อลอตเตอรี่ งวดถัดไปนะครับคืองวดวันที่อะไรครับ งวดวันที่ สิบหกเดือนสิบเอ็ดถึงวันที่ถึงนั่นเองนะครับว่าสองตัวท้ายของเรื่องนี้มันจะมีในเก้าชุดนี้หรือเปล่านะครับ อ่า ถึงตรงนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับในการดูวิดีโอนะครับ หากใครใช้วิจารณญาณ ก็ ช่วยกด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีวิจารณญาณในการรับชมวิดีโอ ก็ขอให้ดูแบบผ่านๆนะครับ อย่านำสูตรนี้ไปเป็นแนวทางนะครับ ใครชอบสูตรนี้ชอบวิธีการคำนวณช่วยกด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับขอทุกคนถูกหวยทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ